สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Resonance Podcast อีกครั้งนะคะ และวันนี้นะคะเรามาถึง EP ที่ 14 กันแล้ว และหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ Vet Life ค่ะ Topic ของเรานะคะก็คือความลำบากของสัตวแพทย์ในการรักษาที่อยากบอกเจ้าของทั้งหลายมากเลยค่ะ แต่ไม่เคยบอกมาก่อนเลยนะ ชื่อนี่คือเหมือนพร้อมเอาทัวร์มาลงตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่ว่าหัวข้อมันไม่ได้แบบหนักหน่วงอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งต่อว่าต่อขาน แล้วก็อย่าเพิ่งเอารถทัวร์มาลงแนนนะ จากหัวข้อนะคะที่เราพูดกันแล้วก็คืออยากบอกมากเลยอะแต่ไม่เคยบอก เจ้าของไม่น่าจะเคยรู้หรอก หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ ถ้าสัตวแพทย์นะคะ หรือหมอที่รักษาสัตว์เลี้ยงของเราอะเขาพูดออกมา แต่มันน่าจะเป็นแบบการแซวๆกันมากกว่านะคะ ไม่ได้จริงจังอะไร แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือเกิดขึ้นจริงนะ หมออาจจะไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่อาจจะมีแบบท้อแท้ใจอะ <laughs> ถึงกับถอนหายใจเลยนะคะ เหตุการณ์หลายๆอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้น เจ้าของบางคนอาจจะนึกไม่ถึงเนาะ วันนี้แนนจะมายกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ให้ฟังกันแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้ำจิ้มจะใช้เวลานานขนาดไหน ตัวอย่างแรกนะคะ ที่หมออาจจะไม่เคยบอกเลย แต่ว่าหลายคนนะคะ อาจจะพอที่เข้าใจได้นะคะ นั่นก็คือสุนัขหรือแมวที่ขาสั้นนะคะ จะทำหัตถการยากมากเลย หัตถการที่ว่านะคะ โดยเฉพาะการเจาะเลือด ก็คือเวลาเราเจาะเลือดสุนัขหรือแมวนะคะ เราจะต้องกำเส้นค่ะ กำเส้นในที่นี้หมายถึงเส้นเลือดบริเวณขาหน้าของเขานะคะ มันจะพาดอยู่ตรงบริเวณหน้าแข้งพอดี เวลาผู้ช่วยนะคะ เขากำเส้นให้หมอ เขาจะกดตรงบริเวณเหนือข้อศอกนิดนึงนะคะ แล้วก็บิดตัวเส้นเลือดที่มันพาดอยู่ด้านข้างให้มันมาอยู่ด้านหน้า หมอก็จะได้เจาะเลือดได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือในกรณีที่แมวหรือสุนัขตัวนั้นนะคะ ต้องการแอดมิด ก็จะมีการเปิดเส้นให้น้ำเกลือ ก็คือจะมีการใส่แคทเทอร์นะคะ เข้าไป ทีนี้ปัญหามาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ในกรณีที่ขาสั้นๆเนี่ย ตัวช่วงกระดูก ใช้คำว่าช่วงกระดูกท่อนแขนช่วงปลายนะคะ ท่อนแขนช่วงปลายนะคะ ไม่ใช่เท้า มันสั้น บางทีมือคนนะคะ เมื่อเทียบกับขาสุนัขหรือแมวอะ มันใหญ่ เวลากำเส้นทีอะค่ะ คือปาไปครึ่งแขน หมอจะเหลือพื้นที่ให้เจาะเลือด หรือว่าแทงแขนอะ แค่ประมาณ 2 นิ้ว คือมันไม่ได้ไง 2 นิ้วเนี่ยมันยาก 2 นิ้วนี่คือถ้าเกิดแทงเข้า กว่าจะแปะตัวของเทปยึดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันแทบไม่เหลือพื้นที่ แล้วถ้าเกิดตัวไหนที่แบบต้องแทงสูงขึ้นมาหน่อย เนื่องจากเส้นเลือดตรงช่วงปลายมันยาก มันหายาก หรือว่ามันเล็กเกินกว่าที่จะแบบใช้ตัวของปลอกพลาสติกเข้าไปได้นะคะ เราก็จะขยับขึ้นสูงไปอีก นี่แหละค่ะงานงอกของจริง พอมันขยับขึ้นไปสูงมันก็จะไปชนกับตรงบริเวณข้อพับนะคะ ก็คือตรงข้อศอก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะไหลช้าไหลยาก ถ้าใช้ปั๊มน้ำเกลือมันก็จะร้องบ่อยดังบ่อย เหมือนมันลำบากอะค่ะ มันไม่โฟลว์ นี่คือเป็นปัญหาที่เจอขึ้นบ่อย บางทีหมอก็จะแบบกุมขมับเลยว่าแบบ โอ๊ยขาสั้นทำยังไงดี คือแบบมันจะต้องให้ได้ในครั้งเดียวอะ คือถ้าพลาดนะ หรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ที่แบบเจาะเข้าไปแล้วมันไม่ได้นะ โอ้หมอเครียดมากทุกคน เพราะว่าขาน้องสั้น แล้วไม่ได้สั้นขาเดียวไง สั้น4ขา ดังนั้นจะเลือกขาไหนก็ลำบากเหมือนกันนะคะ อันนี้จากใจหมอที่อาจจะแบบไม่ได้บอกหรอก แต่ว่าแนนว่าหมอบางคนอาจจะพูดนะว่าขาสั้นนะคะ เจาะเลือดยากมากเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบแซวๆกันเฉยๆเนาะ มาถึงตัวอย่างที่2กันนะคะ ที่ ไม่ใช่แค่หมอหรอก คือแม้แต่ผู้ช่วยหรือว่าเจ้าของเองก็อาจจะ ตระหนักได้นะคะ เวลาที่เห็นนั่นก็คือสุนัขที่เป็นโรคผิวหนังหรือแมวที่เป็นโรคผิวหนังมากๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเจอในสุนัขมากกว่า มักจะมีปัญหาคือเข็มแทงไม่เข้า <laughs> ขออภัยค่ะ <laughs> คือพอพูดคำว่าเข็มแทงไม่เข้า คือแบบหนังเหนียวเลยทุกคน เหมือนสักยันต์มหาอุดมาเลยอะ คือตัวของผิวหนังอะค่ะ พอมันเกิดโรคผิวหนัง เช่นในกรณียกตัวอย่างง่ายๆนะ คือสุนัขที่มีปัญหาพวกขี้เรื้อน แล้วขนมันร่วง หนังมันจะตะปุ่มตะป่ำเหมือนหนังกลับอะ แห้งๆ แกงๆ ถ้าเปียกนะ อื้อหือ ยากกว่าอีก คือมันจะเมือก มันจะเหนียว หมอใส่ถุงมือก็คือจับแล้วก็ติดมือ ถ้าแห้งก็ยากอีก เพราะมันแข็ง ทีนี้ไอ้ปลอกพลาสติกอะค่ะ หรือไอ้ตัวเข็มที่มันเป็นโลหะอะ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้นนะ พอมันใส่เข้าไปอะ ไม่เข้า คือหมอเคย ต้องเปิดเส้นให้น้ำเกลือสุนัขที่มีปัญหาโรคผิวหนัง ตัวนั้นนะคะ น่าจะมีปัญหาเหมือนเป็นแบบโรคภูมิแพ้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เหมือนผิวหนังอักเสบ แล้วมันก็กลายสภาพเป็นเหมือนหนังช้าง จำได้ว่าตัวนั้นเหมือนใช้แคทอะค่ะ ก็คือตัว เข็มที่ไว้สำหรับต่อน้ำเกลือ น่าจะหมดไป4อัน คือมันไม่เข้า พอมันไม่เข้าเสร็จดันเข้าไปอะ ตัวพลาสติกปอกอะมันแตก แตกทั้งที่ตัวเข็มโลหะยังทิ่มไม่เข้าเลยทุกคน ตอนนั้นนะคิดในใจแบบแย่แล้ว ทำยังไงดี ลองขาใหม่ หาขาที่ เป็นโรคผิวหนังน้อยที่สุด มีส่วนที่เรียบมากที่สุด แล้วหนังพวกนี้นะคะ มันย่นแล้วมันก็นูนขึ้นมา หาเส้นก็ยาก แล้วก็บางทีจะฉีดยาค่ะ ตัวเข็มฉีดยาเองก็ไม่เข้า คือเหนียวมากจนเหมือนแบบเย่อกันน่ะ แบบหมอก็พยายามดันสุดฤทธิ์ หนังก็คือไม่ขยับ โอ้โฮ มหาอุดของจริงนะคะ ในกรณีแบบนี้ก็คือ อาจจะต้องแบบใช้แรงนิดหนึ่งนะคะ แต่เชื่อว่า สัตวแพทย์หลายๆคนก็คงแบบจะเข้าใจว่าแบบมันไม่เข้าจริงๆอะ ทำยังไงมันก็ไม่เข้า คือต้องใช้แรงต้องพยายาม หรือบางทีก็อาจจะต้องเปลี่ยนหัวเข็มเป็นไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพื่อให้แบบตัวของโลหะมันหนาขึ้น โอกาสที่มันจะแทงเข้าก็สูงขึ้น เคยนะ คือถึงขนาดที่แบบใช้เข็มเล็กที่สุดอะค่ะ บางทีฉีดวัคซีนเราจะใช้เข็มส้ม เข็มม่วงเนาะ ปลอกมันเล็กมากอะค่ะ เข็มงอ ไม่เข้าแล้วปลายเข็มงอ งอเลย ก็คือต้องเปลี่ยนหัวเข็ม เป็นไง หนังเหนียวของจริงเนาะ แทงไม่เข้า อะไรก็ไม่เข้าเลย ยาก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ เป็นตัวอย่างที่3 ที่อยากจะยกขึ้นมานะคะ เป็นความลำบากในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสุนัขที่มีปัญหาหินปูนเยอะๆนะคะ ปากจะค่อนข้างเหม็นเนาะ แล้วก็ บางพวกอะค่ะ ชอบพ่นลมหายใจใส่หน้าหมอ อันนี้คือแบบน้อยใจนิดนึงนะ คือ <chuckles> จากน้อยใจเป็นตลกแล้วเห็นไหม คือเวลาแบบที่ตัวของหินปูนมันเยอะมากๆอะค่ะ ตัวหินปูนมันก็คือคราบของพวกแบคทีเรียที่สะสมเป็นคราบพลักมาก่อนใช่ไหม พอหลังจากนั้นมันก็จะไปเกาะเคลือบบริเวณรอยต่อระหว่างเหงือกกับฟันเนาะ พอหลังจากนั้นนะคะ มันก็มีแบคทีเรียเข้ามาสะสมกลิ่นปากก็จะแรงขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะเกิดขึ้นในสุนัขมากกว่าแมว เพราะว่าแมวที่มีหินปูนเยอะๆ นอกจากกลิ่นปากแล้ว มันจะมีปัญหาเรื่องช่องปากอักเสบ เจ้าของก็จะรู้ได้เร็วกว่า เพราะว่าแมวจะไม่กินข้าว เจ็บปาก กินน้อยมากนะคะ บางตัวมีน้ำลายไหลยืด แต่ในสุนัขมันไม่เป็นแบบนั้นไง สุนัขจะไม่ค่อยเจอปัญหาแบบเจ็บปาก น้ำลายไหลยืด ยกเว้นแต่มันติดเชื้อรุนแรงมากๆ จนหุบปากไม่ได้ หรือว่าเกิดอักเสบรุนแรงจนถึงขนาดมีแบบเนื้อหลุด เนื้อร่อน หรือว่าเนื้อตาย ตอนนั้นนะคะ คือปากจะเหม็นไม่กินข้าวน้ำลายไหลยืดจริงๆ แต่ในระยะแรกๆไม่ค่อยเจอ แมวจะเจอเร็วกว่าสุนัขนะคะ ทีนี้ในสุนัขเนี่ย พอถึงเวลาที่ช่องปากมันอักเสบใช่ไหม มีตัวของพวกหินปูนเยอะๆ ฟันบางทีมันทนไม่ไหวอะค่ะ มันหลุด มันหลุดออกไป คือต้องพูดว่าตัวของหินปูน มันจะกลายเป็นกาวซีเมนต์ที่ยึดระหว่างฟันที่ รากคลอนกับเหงือกที่ร่นและอักเสบไม่แข็งแรงเอาไว้อย่างมินเม เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกาะหนาตัวเข้าจนอยู่ดีๆวันดีคืนดีหมาไปเคี้ยวกระดูกหรือเคี้ยวอะไรแข็งๆแล้วมันไปกระเทาะหินปูนอันนั้นหลุดก๊อก ฟันก็กริ้งออกไปด้วยค่ะ บางทีเจ้าของอาจจะไม่เห็นนะคะว่าฟันไปไหน เปิดปากอีกทีคือไม่มีฟันแล้ว คือบางทีมันอาจจะหลุดไประหว่างกินข้าวหรือว่าเผลอกลืนเข้าไปแล้วก็ขับถ่ายออกมานะคะ เพราะว่าฟันสุนัขไม่ได้ใหญ่กว่าลำไส้ แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสที่น่าจะขวาง แต่ส่วนใหญ่ก็คือหลุดออกไปในช่วงที่เราไม่เห็นนั่นเองนะคะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของแบบไปอุดตันทางเดินอาหารเท่าไหร่ แต่สุนัขก็คือจะไม่ค่อยมีฟันไว้เหลือเคี้ยวข้าว ก็คือจะกินอาหารแข็งๆได้ไม่ค่อยดี หรือบางทีก็กินอาหารได้น้อยลงเพราะว่าเจ็บเหงือกนั่นเอง ทีนี้ปัญหาก็คือเวลาที่แบบสุนัขที่มีหินปูนเยอะๆ แล้วมาหาหมอเนี่ยค่ะ เวลาหมอทำหัตถการน่ะ หมอจะก้มลงไปใช่ไหม อย่างเช่นยกตัวอย่างเจาะเลือดเมื่อกี้ เราจะเจาะที่ขาหน้าเนาะ หมอก็จะต้องก้มลงไปเพื่อที่จะดูเส้นเลือดนะคะ แล้วก็สอดตัวของแคทเทอร์นะคะ เข้าไปในเส้นเลือด จังหวะนั้นน่ะ ส่วนใหญ่สุนัขก็คือหน้าอยู่ในระดับหัว อยู่ระดับหน้าพอดีเลย เป็นแบบความใกล้ชิดกัน ใกล้ๆ บางตัวเขาแบบถอนหายใจอะ อย่างเงี้ย <chuckles> กลิ่นปากก็คืออึด เข้ามาหมอก็ตกใจนะ คือแบบ อุ๊ย ทำไมถอนหายใจใส่ล่ะ แต่ถอนหายใจมาพร้อมกลิ่นปากไง ก็แบบ อื้อฮือ พลังโจมตีอันรุนแรงกล้า เป็นการปฏิเสธการรักษาในรูปแบบหนึ่งแบบที่ไม่ออกเสียงนะคะ หรืออย่างในกรณีที่เจอแต่ไม่บ่อย แต่เจอก็คือเช่นสุนัขที่มีช่องปากใหญ่ๆ แล้วมีหนังปากย้วยๆ อย่างพวกเฟรนชี่ เฟรนช์บูลด็อก หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือพวกปักอะ น้องจะมาในรูปแบบคือสะบัดเอาน้ำลายกระเด็นใส่หมอด้วย ถ้าหมอหลบไม่ทันหรือหมอแบบยกหัวเงยหน้าขึ้นไม่ทัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำลายก็คือกระเด็นเต็มหัวเต็มหน้าเลยค่ะ หรือเป็นสุนัขที่แบบช่องปากใหญ่ๆ ที่มันย้วยๆ อย่างพวกบีเกิลอย่างเงี้ย ก็เจอบ่อย สะบัด โอ้โฮ กระเด็นปะแปะ ปะแปะ หมอก็คือ อึดไปหนึ่งอึดใจ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ รอเจาะเลือดให้เสร็จก่อน แทงแขนให้เสร็จเรียบร้อยค่อยไปล้างหน้าทีเดียว นี่ก็คือจากใจความลำบากนะคะ ดังนั้นถ้าเจ้าของท่านใดนะคะ ที่มีสุนัขที่มีกลิ่นปาก มีหินปูนเยอะๆ ต่อให้แปรงฟันแล้ว หรือแปรงฟัน พยายามที่สุดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีหินปูนอยู่ ก็แนะนำให้ไปขูดหินปูนได้นะคะ ราคาไม่ได้สูงมาก แล้วก็หลังจากที่ขูดหินปูนกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็มาแปรงฟันรักษาความสะอาดต่อนะคะ หินปูนก็จะได้ไม่กลับมาเร็ว หลักการเหมือนของคนเลยค่ะ ก็คือตัวหินปูนนะคะ ชื่อมันก็คือหินเนาะ แล้วก็ปูน คือทั้งหินทั้งปูนแข็งแกร่งมากนะคะ แปรงฟันอย่างเดียวเอาไม่ออกนะคะ ถ้ามีหินปูนแล้วก็คือต้องใช้วิธีการกระเทาะด้วยเครื่องนะคะ <chuckles> อย่ากระเทาะเองนะทุกคน ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์มากระเทาะเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดพลาดแล้วไปทิ่มเอาเหงือกแล้วเจ็บ ทรมานมากค่ะ แล้วก็เวลาเหงือกที่มันฉีกมากๆมันก็ต้องเย็บนะคะ ดังนั้นอย่าทำเอง อย่าหาทำนะคะ ใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าบ้านไหนนะคะ มีเยอะก็แนะนำให้ไปจัดการ เพื่อที่ว่าฟันจะได้เหลือใช้นะคะ ไปจนแก่ อย่างน้อยๆ10ปียังมีฟันให้เคี้ยวเนาะ เพราะบางบ้านน่ะฟันหายหมดเลยอะ ยังไม่10ขวบเลย แทบไม่เหลือเลยค่ะ ต้องกินเป็นอาหารเหลวหรืออาหารนิ่มๆแทน ของแข็งกินไม่ไหว เพราะไม่มีฟันให้เคี้ยว เนี่ยพอพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ก็มีล่าสุดที่เจอมาเลยค่ะ เคสเป็นสุนัขนะคะ พันธุ์ปอมน้อยนะคะ น้ำหนักแบบแค่3โลเองอะ ฟันหมดปากแล้วทุกคน <chuckles> ขออภัยนะคะ ไม่ได้หัวเราะเยาะสุนัขแต่อย่างใด คือเหมือนกับน้องอะค่ะ เขามีปัญหาหินปูน เจ้าของก็เห็นแต่ว่าไม่ได้สังเกตว่าฟันมันเหลือเท่าไหร่ ล่าสุดคือมีปัญหาอุบัติเหตุตกจากที่ไม่สูงมาก แต่ว่าทำให้ฟันโยก ก็เลยพามาตรวจ ผลปรากฏว่า เปิดปากก็คือเหลือเขี้ยวสีข้าง แล้วก็กรามสีซี่ ส่วนฟันหลังจากเขี้ยวไปกรามหายหมดเลย ไม่มีเหลือเลย เป็นกรามใหญ่อะค่ะ ข้างใน2ซี่แค่นั้น แล้วก็ข้างหน้ามีฟันน้อยๆระหว่างเขี้ยว4ซี่ที่ตอนนี้มันโยกทั้งแผงเลยเนื่องจากอุบัติเหตุ ไอ้ข้างล่างเหลือ2ซี่ก็โยก สรุปคือหลังจากที่ไปขูดหินปูน แล้วก็ถอนฟันที่โยกเนื่องจากอุบัติเหตุตกโซฟาถอนไป15ซี่ค่ะ ตอนนี้เปิดปากมาคือเหลือเขี้ยว4ซี่ข้างหน้า แล้วก็ฟันกรามบนล่างอย่างละ2ซี่ ตอนนี้กินอาหารเหลว 100% นะคะ ของแข็งกินไม่ได้ ขนมอะไรแทะไม่ได้เลยค่ะ ทั้งๆที่อายุแค่4ขวบเองนะ คือถ้าไม่นับตัวของอุบัติเหตุที่ยกแผงไอ้ข้างหน้า4ซี่กับไอ้ที่โยกข้างล่างที่อุบัติเหตุเนาะ ก็คือหายไปหมดแล้วก็ถอนไปอีกเกือบ10ซี่นะคะ ดังนั้นเรื่องช่องปากเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็พยายามดูแลรักษาเนาะ แปรงฟันได้แปรงฟันค่ะ ถ้าแปรงฟันไม่ไหวก็สามารถใช้วิธีล้างปากได้นะคะ ให้คิดซะว่าเขาเหมือนเด็กอ่อนคนหนึ่ง เราสามารถใช้ไซลิงนะคะ ดูดน้ำขึ้นมานะคะ น้ำเปล่าที่เป็นน้ำกินสะอาดอะค่ะ ยกหนังปากเขาขึ้นนะคะ แล้วก็ฉีดล้างไปเลยค่ะ เอาคราบอาหารอะไรที่ติดออกให้หมดนะคะ โดยเฉพาะพวกอาหารเปียกหรือเป็นข้าวคลุกอะ มันชอบไปติดอยู่บริเวณหนังปากหรือซอกฟันข้างในตรงกรามอะค่ะ ฉีดล้างได้เลยเพราะมันเป็นน้ำเปล่าไงทุกคน มันกินได้นะคะ เข้าคอได้ไม่เป็นไร หลังจากนั้นนะคะ ถ้าใคร advance หน่อยก็อาจจะใช้เป็นผ้าก็ได้ค่ะ หรือสำลีที่แบบ ไม่ได้ ห้ามสำลี หรือเป็นผ้าก๊อซนะคะ เอาแบบชุบน้ำแล้วก็ถูๆขัดๆนะคะ เอาคราบตัวของพวกเศษอาหารที่ติดอยู่ แค่นี้มันก็สามารถลดโอกาสการเกิดหินปูนได้ประมาณสัก 20-30% แล้ว ทำทุกครั้งนะคะ หลังจากกินข้าว หลังจากนั้นนะคะ ก็มีเวลาก็แปรงฟัน จะแปรงทุกวันก็ได้ค่ะ หรือบางบ้านแบบจับบังคับยาก ก็อาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งแปรงสัก 1-2 ครั้งก็ได้เหมือนกัน ก็ช่วยได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวก แต่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากบังคับ แปรงฟันน่ะมันยากใช่ไหม รสชาติยาสีฟันบางทีไม่อร่อย ก็ใช้วิธีเอาน้ำฉีดๆล้างๆ แล้วก็เช็ดแบบแมนนวลได้นะคะ ได้ผลเหมือนกัน แม้จะแบบไม่ได้ดีเท่ากับใช้พวกยาสีฟันหรืออะไรอย่างงี้ก็ตาม แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มาถึงตัวอย่างที่4นะคะ ที่ อยากจะพูดจากใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือปัญหาเรื่องแมวอ้วนค่ะ คำพวกกระเพาะฉี่ยากมากเลย คือล่าสุดอะค่ะแนนเจอเคสที่เป็น แมวน่าจะหนักประมาณ6โลครึ่งเกือบ7โล มาด้วยปัญหาอาการคือน่าจะฉี่เป็นเลือด เจ้าของเห็นเหมือนฉี่เป็นเลือด แบบดูเข้ากระบะบ่อย แล้วก็ฉี่หยดออกมาเป็นเลือดสีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอก็จะมาคลำกระเพาะปัสสาวะก่อนเป็นอย่างแรกว่าฉี่ออกไหม มีฉี่ค้างหรือเปล่า ทุกคนประมาณเปลี่ยนประมาณ4ท่าได้นะคะ ท่ายืนก่อน ลองท่ายืนสิ ปรากฏว่ามือของหมอนะคะ ไม่สามารถข้ามผ่านชั้นไขมันพุงน้อยๆ เข้าไปถึงกระเพาะปัสสาวะได้ทุกคน คือแมวก็ตัวใหญ่พุงก็ย้อย กว่าจะ โอ้โห บูลลี่มากเลยเนาะ บูลลี่ 100% เลยอะ ทำไมบูลลี่เคสอะ หมอนิสัยไม่ดีเลยอะ ใจเย็นก่อนโยม อย่าเพิ่งด่าหมอ <chuckles> อันนี้นะคะเป็นการพูดข้อเท็จจริงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีข้อเสนอแนะอีกทีนึงนะ ใจเย็นนะ ก็คือแบบกว่าจะคลำเข้าไปถึงเจอกระเพาะปัสสาวะค่อนข้างยากค่ะ โชคดีในเคสนี้นะคะ ก็กระเพาะปัสสาวะไม่ได้ขยายเต่งหรือว่าแข็ง ยังจับเจอได้นะคะ แต่ปัญหาของหมอก็คือวอยไม่ได้ คำว่าวอยในที่นี้นะคะ หมายถึงหมอจะจับไปที่ตัวกระเพาะปัสสาวะนะคะ แล้วก็นวดด้วยมือ นวดเบาๆกระตุ้นฉี่ นี่แหละปัญหา คือกว่าจะข้ามผ่านชั้นไขมันพุงน้อยๆเข้าไปถึงกระเพาะปัสสาวะก็ยากแล้ว คือเต็มมือแล้วนะ คือยกสุดๆ ต้องนวดแล้วบีบกระเพาะปัสสาวะด้วย ทำไม่ได้ เปลี่ยนค่ะ จากท่ายืนเป็นท่านอนสิ ขอนอนตะแคงหน่อย ตะแคงอีก เอาเข้าไป ยกขาหนึ่งข้าง ดันเข้าไป ดันจนเกือบถึงไขสันหลังเลย กว่าจะได้กระเพาะปัสสาวะ กว่าจะนวดกระเพาะฉี่มาได้ แมวคือโกรธมากร้องเสียง คือคิดในใจ หมอขอโทษลูก หมอเองก็ลำบาก เคสนี้นะคะ ก็คือกว่าจะจับได้ค่อนข้างยาก แล้วก็ไขมันก็บังเยอะมากนะคะ กว่าจะนวด กว่าจะจับ กว่าจะคลำได้ ซึ่งในกรณีแบบนี้ถามว่า ถ้าไม่ใช้วิธีมัสซาจด้วยมือได้ไหม ได้ ก็ใช้อัลตราซาวด์แปะ แต่ในกรณีที่อัลตราซาวด์แปะไปเจอว่า โอ้ กระเพาะฉี่ใหญ่มาก มันไม่ได้วัดได้ว่ากระเพาะฉี่นั้นมันแข็ง มันแน่น มันขนาดไหน เพราะว่า แมวแต่ละตัวเองอะค่ะ การขยายขนาดของตัวกระเพาะปัสสาวะรวมถึงความยืดหยุ่นมันก็ต่างกัน แต่ยังไงอะ การนวดเพื่อที่บีบฉี่ก็ยังต้องใช้มือไง ดังนั้นมันก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่เลี้ยงสัตว์แล้วอ้วนมากก็จะมีปัญหาตรงนี้ จริงๆ ส่วนใหญ่ถามว่าทำไมถึงพูดยกตัวอย่างเรื่องแมวอ้วน เพราะว่าสมัยนี้นะคะ คนชอบเลี้ยงแมวให้ตุ๊บตับให้อ้วน บอกตุ้ยนุ้ยน่ารักจังเลยอะ ย้อนกลับไปที่คลิปแมวอ้วนนำโรคอะไรมาบ้างนะคะ ก็คือเยอะมากเลย ประมาณสัก 4-5 โรคได้ มีข้อเสียหลายอย่างนะคะ ในเรื่องของการอ้วน ดังนั้นอย่าปล่อยให้อ้วนจนเกินไปเนาะ แล้วก็ตัวของแมวเองอะค่ะ โครงสร้างกระดูกมันค่อนข้างเล็ก ถ้าเกิดน้ำหนักมันเยอะมาก มันแบกไม่ไหว มันก็จะเดินไม่ไหว นะคะ ในขณะที่สุนัขเองอะค่ะ ถ้าอ้วน ก็คลำกระเพาะปัสสาวะยากเหมือนกัน <laughs> แต่ส่วนใหญ่หมอจะไม่ค่อยได้คลำกระเพาะปัสสาวะ เพราะว่าการที่เราจะบีบกระเพาะปัสสาวะทำได้ยากกว่าแมว เนื่องจากขนาดโครงสร้างมันใหญ่กว่าเนาะ เราจะใช้มือกระตุ้นได้ค่อนข้างยาก ก็จะมาใช้วิธีการสวนเข้าไปเลยค่ะ คือเอาสายสวนสวนเข้าไปนะคะ ทั้งในตัวผู้และตัวเมียนะ ก็อาจจะใช้วิธี practice กว่า ดังนั้นวันนี้ก็ค่ะ ก็เลยขอออกมาชี้แจงนะคะว่าถ้าแมวอ้วนมันจะมีปัญหานะคะ ดังนั้นควบคุมอาหารหน่อย แล้วก็ อย่าปล่อยให้อ้วนจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะมีโรคหลายโรคตามมาอย่างที่คลิปแมวอ้วนที่เราเคยพูดกันไว้เนาะ แล้วมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการตรวจด้วยนะคะ ดังนั้นก็เฝ้าระวังกันให้ดีนะ ทุกคนอย่าปล่อยให้อ้วนค่ะ ทีนี้พอพูดถึงหมาอ้วนแมวอ้วนแล้ว ปัญหาอีกอย่างของเราอ้วนๆก็คือจับบังคับยาก แล้วก็ฉีดวัคซีนยากมากเลย ทุกคนทำหน้าแบบ แล้วมันยากยังไงล่ะคะหมอ มันยากค่ะ ก็คือเวลาฉีดวัคซีนเราจะฉีดกันใต้ผิวหนังนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดอ้วนมากๆ 1 ก็คือตัวตึงมากเลยค่ะ แบบไม่มีหนังให้จับ ซึ่งกรณีแบบนี้ในแมวอ่ะมันจะยากขึ้นไปอีกค่ะ เวลาจับบังคับ พอแมวไม่มีหนังให้จับอะค่ะ หัตถการหลายๆอย่างก็ยากขึ้นนะคะ รวมถึงแบบน้ำเกลือใต้ผิวหนัง แต่จริงๆการฉีดยาหรือฉีดวัคซีนเนี่ยเบสิกสุดแล้วก็คือยากเลย ยากในที่นี้ก็คือหาหนังดึงขึ้นไม่ได้เนาะ พื้นที่ใต้ช่องว่างน้อย อันที่2ก็คือด้วยความที่พอข้างล่างมันเป็นชั้นไขมันแทรกค่อนข้างเยอะอะค่ะ โอกาสที่ดึงมาแล้วมันไม่ได้หนัง มันได้ตัวของไขมันติดขึ้นมาทั้งยวงก็มีเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ กว่าเข็มฉีดยามันจะลงไปถึงชั้นใต้ผิวหนังอะ มันก็ต้องผ่านไขมัน3ชั้นลงไป คิดถึงสภาพว่ากว่าจะไปถึงอะ ก็คือลึกนะ บางทีปักไปค่อนเข็ม จากที่ตัวอื่นอะเข้าไปแค่ประมาณสัก 1/4 ของเข็ม อันนี้คือต้องใส่เข้าไปครึ่งเข็มค่ะ เพราะไม่งั้นมันไม่ทะลุชั้นใต้ผิวหนังลงไปนะคะ ก็คือยากไปเลยเนาะ อีกอันนึงนะคะ ในกรณีที่แบบอ้วนมากๆ ก็คือจะจับคลำกระดูกสันหลังยาก ยากแบบหาไม่เจอเลยค่ะ ตัวไหนที่มีปัญหาในเรื่องของกระดูกสันหลังแล้วหมออยากจะคลำตรวจก็คือนับข้อไม่ได้เลยนะ หาไม่เจอ กว่าจะคลำได้นี่ต้องไปเริ่มตั้งแต่หลังคอแล้วก็นับไป 1 2 3 4 5 หรืออย่างบางกรณีนะคะ ก็คือจับอะไรไม่ได้เลยต้องไปเอ็กซเรย์อย่างเดียว เอ็กซเรย์แล้วจะมาทำหัตถการก็ไม่ได้ค่ะ หาไม่เจออีก อันนี้ก็คือเป็นความลำบากอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็เวลาที่อ้วนๆมากๆอะค่ะ สิ่งที่เรามักจะเจอก็คือตรงบริเวณก้นน่ะก็ยาก สุนัขที่อ้วนล้วงก้นยากมากนะคะ เพราะว่าตัวไขมันที่อยู่บริเวณโคนหางมันลงมาปิด ส่วนตัวไขมันที่อยู่ใต้ก้นนะคะ ที่มันพอกเอาไว้ตรงขาหนีบอะ มันก็ปิดเหมือนกัน ล้วงก้นยากมาก แล้วก็ชอบเจอปัญหาคืออึเลอะเนาะ เพราะเห็นอย่างที่บอกเลยค่ะ ก็คือตัวของไขมันมันเยอะมาก มันก็เลยบีบตัวของช่องก้นนะคะ ให้มันพื้นที่น้อยลง กลายเป็นว่าอึเลอะตูดเลอะหางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วุ่นวายไปหมด ดังนั้นนะคะ ก็อย่าปล่อยให้อ้วนจนเกินไป พยายามคุมน้ำหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่แค่สุนัขหรือแมวอะค่ะ คือทุกตัวใครก็ตามที่อ้วนนะคะ มันก็จะมีโรคตามมาเยอะ ทีเนี้ยสัตว์เลี้ยงของเราอะค่ะ ไม่ว่าจะสุนัขหรือแมวอะ เขาอยู่ในท่าขนานพื้นโลก อวัยวะอะไรต่างๆอะค่ะ รวมถึงตัวกระดูกสันหลังอะ มันก็จะหย่อนลงมานะคะ ถ้าอ้วนมาก การเดิน การเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย ก็ทำได้ยากนะคะ แล้วก็เวลาที่อ้วนนะคะ มันไม่ได้อ้วนแค่ข้างนอกนะ ข้างในก็อ้วน คือไขมันมันก็จะไปสะสมอยู่ในช่องท้อง อยู่ตามลำไส้เกาะแบบพื้นที่ให้มันเต็มอะค่ะ รวมไปถึงในตับด้วย ไขมันก็จะไปพอกตับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือนำสู่โรคหลายๆโรคมากๆเลย การจัดการก็คือทำได้ยาก แล้วเวลาลดน้ำหนักพวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะคะ ยากมากทุกคน เวลาขึ้นขึ้นเป็นกิโล เวลาลงลงเป็นขีด คือใช้คำว่านับขีดกันเลย แล้วแบบโปรแกรมยาวนานมากกว่าจะลดอะค่ะ อยากให้ดูแรงบันดาลใจก็คือให้ไปดูแบบคลิปแมวเนาะของต่างประเทศ แนนจำชื่อเขาไม่ได้อะ แนนก็แบบดูอยู่หลายคลิปนะคะ ที่เขาลดความอ้วนอะ ลดจากแบบ 10 เกือบ 20 ปอนด์นะคะ ตอนนี้ลงมาถึงระดับ 10 ปอนด์แล้วลงมาเกือบครึ่งแล้วอะ คือเห็นเลยว่าพอเวลาอ้วนแล้วเดินลำบาก ดูเจ็บสะโพก ดูจะมีโรคหลายๆโรคตามมา แมวบางตัวแบบสปริงขาเพื่อที่จะกระโดดขึ้นโต๊ะอะไรเงี้ยไม่ไหวแล้ว ดังนั้นนะคะ ก็ถ้ารีบลดได้ก็คือลด เริ่มจากงดขนมก่อนนะคะ จากขนมทุกวันอาจจะเหลือแค่สัปดาห์ละ 1-2 อันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หักใจจากเจ้าของก่อน ไม่ใช่หักใจจากสัตว์เลี้ยงของเรานะ หักใจจากเจ้าของก่อน เพราะว่าเจ้าของอาจจะใจอ่อนเป็นอันดับแรกเลย สุดท้ายก็คือล่มนะคะ แผนการลดความอ้วนล่มนะคะ เนื่องจากเราเองที่ใจอ่อน ดังนั้นก็เริ่มจากลดขนมนะคะ แล้วก็เริ่มจำกัดอาหาร จากนี้นะคะ มันจะลงมาจนถึงระดับหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยไปจากการ เอ็กเซอร์ไซส์ ไปแบบเขาเรียกว่ากายภาพประเภทหนึ่งนะคะ อันนี้กายภาพไม่แนะนำในกรณีที่สัตว์น้ำหนักมากๆนะคะ อาจจะต้องไปปรึกษา เพราะว่าหากแบบไปออกกำลังกายแบบที่ extreme มากเกินไป อาจจะเกิดเส้นเอ็นอักเสบ ข้ออักเสบได้นะคะ แล้วก็บางตัวอาจจะข้อหลุดเลย กรณีแบบนี้ก็คือให้ระวังเนาะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งนะคะ ของความลำบากที่เราเจอเวลาที่ สัตว์เลี้ยงตัวนั้นนะคะ มีการปฏิเสธการรักษาอย่างอ้อมๆ คือทำให้มันเป็นอุปสรรคต่อการตรวจรักษาเนาะ ซึ่งบางทีมันก็เป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่มันไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของแมวขาสั้นหมาขาสั้นนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพันธุกรรมนะคะ ที่มันค่อนข้างยากแหละเนาะ รวมถึงบางตัวที่แบบเล็กมากๆ อย่างเช่น ชิวาว่าน้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเส้นเล็กมากจนแบบเสียบอะไรเข้าไปก็แตก เสียบอะไรเข้าไปแตกหมดเลย อันนี้ก็คือยากเหมือนกันนะคะ ก็พวกนี้ก็คือแก้ไม่ได้แหละ มันเป็นของพันธุกรรม แต่สิ่งที่แก้ได้นะคะ อย่างเช่นโรคผิวหนังอย่างนี้นะคะ รักษาได้ หินปูนนะคะ ขูดได้นะคะ รวมถึงอ้วนๆทั้งหลายนะคะ ก็ลดความอ้วนได้ อย่างงั้นนะคะ ก็คือที่ออกมาพูดในคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะขอความร่วมมือเจ้าของทุกๆคนนั่นแหละค่ะ ส่วนหนึ่งให้ช่วยกันนะคะ ลดความอ้วนนะคะ สุนัขของเราดูแลสุนัขของเราให้ดีขึ้นเนาะ อย่าแบบว่าปล่อยทิ้งเอาไว้เนิ่นนานนะคะ เพราะถึงเวลากว่าที่เราจะไปรักษากว่าที่เราจะไปดูแลมันยาก และนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะในพอดแคสต์วันนี้นะคะ ก็คือความลำบากของสัตวแพทย์ที่อยากบอกกับเจ้าของทั้งหลายนั่นเองค่ะ ต้นคลิปอาจจะดูเหมือนบูลลี่เนาะ แต่เห็นไหมว่ามันเต็มไปด้วยความจริงใจของแนนนะคะ แล้วแนนก็หวังว่าความจริงใจของแนนความหวังดีของแนนนะคะ จะส่งถึงเจ้าของทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ที่รับฟังกันอยู่ แล้วก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามกันนะ อย่าเอาแต่ฟังอย่างเดียว แล้วก็ด่าแนนลับหลังนะคะ แนนไม่ได้ยินหรอก แนนไม่โกรธ <laughs> แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอสปอยนิดนึงนะคะ สัปดาห์หน้า ไม่สปอยดีกว่าค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ